มาตอนนี้เรามาถึงเรื่องนี้ผมว่าเราก็รอกันมานานแล้วนะฮะกับการที่ณเดชน์จะเอ่ยปากว่ายาย่าคือผู้หญิงที่พิเศษเป็นคนพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
นี่ พูดแล้วเหรอ
คุณต้องไปเขาใช้คำว่าคือผู้หญิงที่พิเศษนะ
อ่าเดี๋ยวฟังจากปากแล้วกัน
อ่ะลองไปถามดูนะฮะถามยาย่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยครับ
ค่ะ
ลมซ่อนรักครับนะฮะพุธพฤหัสนี้ครับผม
เนี่ยชิงตอบคำถามเรื่องของวันวาเลนไทน์แสนหวานที่ตอนแรกก็ไม่ได้ยอมรับนะครับแล้วก็เรื่องงานรับวันปริญญาของณเดชน์ที่คู่จิ้นยาย่าเนี่ยไม่ได้ไปงานแต่ว่าแอบเนี่ยนะฮะหอบดอกกุหลาบช่อใหญ่เนี่ยไปเซอร์ไพรส์พร้อมครอบครัวถึงที่บ้านทำให้เหล่าแฟนคลับนี่ฟินกันนะฮะ อ่ะพอเจอหน้าก็อดถามถึงเรื่องราวต่างๆรวมถึง การเคลียร์ประเด็นปั่นกระแสคู่จิ้นแข่งกับหมากคิมครับลองถามน้องยาย่าดูนะครับว่าทั้งหมดนี้จะตอบยังไงครับ
ช่วงนี้เราอัพรูปบ่อยๆ เพราะว่าเราสยบข่าวที่แบบว่ามีแฟนคลับ คู่จิ้น เอ็น วาย เปรียบเทียบกับคู่จิ้นของหมากคิมหรือเปล่าคะว่าแฟนคลับฝั่งนู้นเขาเยอะกว่าแบบนี้
อ๋อ
อ๋อไม่ค่ะไม่ค่ะ
ไม่นะเพื่อนกันอยู่แล้วนะ
อาใช่ใช่ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกค่ะคือด้วยด้วยโอกาสที่จะลงรูปกันมากกว่าค่ะก็อย่างที่บอกค่ะมันมีสถานการณ์ที่
อืม
ยังไงก็ต้องแสดงความยินดีใช่ใช่ค่ะ
อยู่ในช่วงเวลานั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเดิม
เราก็ไม่ได้เราไม่ได้ปิดอะไรนะ
ใช่ใช่ค่ะ
เออ เราก็ทำตัวปกติมาตลอดเวลานะครับผมอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะฮะพี่ก็เห็นว่าผมผมเจอใครบ้างเนาะผมก็แบบว่าทำงานก็ทำงานกับน้องส่วนมากนะครับผม
อืม
งานโฆษณาก็เจอกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นธรรมดาที่จะสนิทกันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับผม
อะฮะ
แล้วพิเศษไหมคะ
ฮะ
พิเศษไหมคะ
เป็นผู้ผู้หญิงคนหนึ่งที่พิเศษที่สุดครับผม ครับ
เอ่อก็อย่างที่บอกอะค่ะก็เป็นแบบว่ากัลยาณมิตรที่ดีมากๆแล้วก็
คือคนพิเศษในที่นี้มันมีหลายความหมายนะครับผมคุณจะใช้ความหมายแบบไหนแค่นั้นเองฮะ
ใช่ค่ะก็ หนูร่วมงานกับคนน้อยค่ะส่วนน้อยเพราะฉะนั้นทุกคนที่หนูร่วมงานด้วยเพื่อนสนิทของหนูทุกคนก็อย่างที่เห็นกันค่ะก็แก๊งร่มของเราก็เป็นคนที่สนิททุกคน
อืม
อาหารอร่อยดีค่ะ
จริงครับ
ช่วงนี้
ลูกลูกโป่งของพี่ณเดชน์นี่ยังไงคะยาย่า
ลอยมาเองครับ
ปิ้วปิ้วปิ้ว หนูเหรอคะ
ลูกโป่งอ่ะ
ก็น่ารักดีค่ะ
ไม่มีอะไรครับจริงๆก็อย่างอย่างที่บอกครับเหมือนเหมือนเดิมครับ
ใช
ไม่มีอะไรนะฮะก็จริงๆทานข้าวก็ทานข้าวปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยเป็นเรื่องธรรมดาครับที่เกิดขึ้นแบบบ่อยๆทุกคนคงเห็นแต่มันอาจจะแบบเออตรงกับวันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออเป็นสิ่งที่ทุกคนคิด
่ ใช่ บ่อยบ่อย อา โอ้โหพลาดไม่ได้อยู่แล้วค่ะรับปริญญาแค่ครั้งเดียวในชีวิตนะ
อืมทำไมไม่ได้ไปที่มออะคะ
อืม
ไม่ได้ไปครับไม่ได้ไป
โอ้วันนั้นไม่ได้ไปอะค่ะคือเอ่อคนเยอะด้วยแล้วก็
อืม
เอ่อน่าจะน่าจะสะดวกกว่าถ้าถ้าไปที่
สะดวกที่บ้านอืมอืม
แต่ที่บ้านก็ไปแบบยกเซตเลยไปทั้งครอบคุณพ่อคุณ
อืม
ใช่คุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องการเรียนค่ะเพราะฉะนั้นแบบว่า
แม่อะไรอย่างงี้
อืม
เพื่อนคนไหนใครก็ตามที่แบบว่าแบบเอ่อที่ย่ารู้จักรับปริญญาคุณพ่อไปหมดเลยค่ะ
เนี่ย
โดนจับตามองอะไรอย่างงี้ไปถึงบ้านเลย
เอ่อก็ ไม่นะครับผมปกตินะเพราะว่าเออเราก็สนิทกันอยู่แล้วนะครับผมเป็นธรรมดาที่เออพ่อแม่หรือว่าอาจจะมาร่วมแสดงความยินดีด้วยเนาะแล้วก็จริงๆที่บ้านเนี่ยก็มีคนอื่นมาเยอะไม่ใช่แค่น้องหรอกนะอย่างที่ทุกคนจะได้เห็นอะไรเงี้ย
ล่าสุดถูกโหวตจากชาวเน็ตนะคะว่าอยากจะให้เป็นคู่จิ้นอันดับหนึ่งที่แบบว่าซัมเมอร์นี้ถ่ายแบบคู่กันมากที่สุด
ถ่ายแบบ
ถ่ายแบบคู่กันถ่ายได้ครับผมไม่ตินะฮะไม่ไม่เป็นไรครับแต่ถ้ามาชุดว่ายน้ำคงปฏิเสธนะฮะ
ได้ อ่าอ่า อ่า
เอ่อถ้าติดต่อชุดว่ายน้ำนี่คงไม่มีครับผมก็คงเขาคงรู้ว่าเออยังยังไม่ถึงเวลาอะไรอย่างนี้ด้วยแหละครับผมก็ถ่ายแบบปกตินะใส่เสื้อผ้าสวยๆถ่ายน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้ไปก่อนเก็บแหนมต้มผมไว้ดีกว่าครับ
ใช่
ผมนะฮะเก็บหุ่นดีๆแบบนี้ไว้มองตัวเองดีกว่าครับ
ค่ะ
firm ครับ firm ฮะ confirm ว่า firm ครับผม
ผู้พี่เนี่ยผอมลงไปเยอะมากค่ะใช่บ้าพลังออกกำลังออกกำลังกายเยอะอ๋อ
ครับ อืม โอ้จริงๆก็แหมฮะ
โอ้ ย โอ้ยสงสารคนดูมากกว่า
<laughs>
แหมวันนี้
นักข่าว
นักข่าวเขาบอกเลยว่าฟินมาก
ไม่แล้วผมชอบวิธีการเหมือนกับแบบณเดชน์ firm ไม่ firm ถามญาญ่าว่าณเดชน์ firm หรือเปล่า
<laughs> นั่นแหละตามสไตล์เนี่ยก็เผื่อจะหลุดออกมายายาก็ตั้งสติดีมากเลยเนอะมา